ใชเบิ่งดูหาเบิ่งดูหาสบายดี oh. เออเอออ่าพี่การท้างไนนะอ่ะนะเจ้าเออมานีเนี่นะ้นองสบายดี โอ้ยจี่ขาน,ปนไปทอดชายเดอันะไรเดสบายดีสบายดีจี่ขานน้องยังอันนี้คือเคยเห็นอยู่อันนี้บอกออนี่น้องเลยอันที่เบาเบาเชียงไทยมื่อนั้นบ,จกกนนบน่จักอันนี้บอกมาจักบบามาจักเบาเชียงเบาอืออยู่เชฟโปนทนายเจ้ามาจะเชฟโปนคุณพ่อเนี่ฮะ มาแต่ว่านี่บ่กินข้าวแล้วบ่อหนุ่มกินบ่ข้าวโอ้ยพี่นไรข้านไปตามมุถนนหนทางนี่อืมเป็นไรทำไปยังจับกล้องให้ได้ใช่ไหดีมานั่งค่ะ เนี้ยเช่านี่กินครับเน,นี้เช่านี่ยนกะินเผาแบบกินเลื้อไปเช่าเนี่เมื่อเช่านี่ยกินแล้วเมื่อเช่านี่กินแล้ยังเขา,จาเจ้าให้บ่เออพอ,อ,อเสียบนี่เข่าระเบ่าปะเนี่ย้คือจิตจำแล้วเนาะกินเนั้ยจะกินทีน่กินเนี้ยเขาจีปชื่อให้นี่ก็พัดบอสกินบอสก็พัด วิชาเด้ฮะกระพัดกากินบอกอ๋ขอ,อ,อข้าววิชาเด้แบบนี้เจ้าเจ้าเจ้าชิคานไปเขาใช่นี่นไปอะไปไปทานอยูอย่อย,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 อยู่อยู่ท้งมั้งแหละอยู่เชิงๆๆพูกรอคัดหัดเชิงพูแล้วกิลงมากลับลงมาอีกบอเ,เอจ้าหุา่นจักบอหุ่นจักอยู่หุ่นจักแล้วบอฮะ เรางจเราอยู่ใส่เออเดเดแชททูงจเราอยู่ใส่แจ็คลุงแจ็คเราอยู่ใส่ยบินก่นลุ้จเราอยู่ใส่เอรอราจังจังวะุ้แจ็คใชเจ้าองเขาวราเราเคยเอาเข่าไปใหตุยื่นเจ้าอยู่เออเด้ บ่ n h a บ่ nhau เจ้าบ่ n h a ลโอ้ยนอลืมแล้วลืมมันเถืงแล้วป้ะจะมาได้ไหมมาแต่นือน่ะมาขี่รถขี่รถมาจ้างจ้างเขามาบ่ลืมลืมมาได้ไหมจ้างเขาจ้างเขามาเอออยู่พุ่มมี้านกับเข่าบ่เรามากเมีแล้วมานี่จงหะ จะไปน้ำกันพุ่นบอกมีแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอไเอาเงินให้ก็ได้เด้อเจ้าไปซื้อกินเด้อโอ้ยผมอยากรบกวนเวลาแล้วนะโอเคไปเนาะเมนเพราะว่าพันธุ์จีไปเป็นอันทวงเวลาเพิไว้อีกพี่น้องอย่างป็นยังอยู่ในช่วงเวลานี้เพิอ่ลเดี๋ยวไอไอเอาไอเอาเงินเอาเงินให้็ได้เด้วเจ้าเจ้าไปซื้อกินเด้ออยู่พูดเด้อเข่าเด้อโอเคโอเคไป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 อยู่ดีมีเฮงอันนี้ก็มีในห้องอยู่เนาะ มันเสียเลยบ่ยขาเจ้านี่บ่ได้เลย,ย,เลยบ่บ่ได้เลยฮักเลยเอ่อป้าป้าาฉันไปอยากรบกวนเวลาเพื่อนป้าป้าเม่์ป้าป,ป,ป,ป้าไปซื้อข่าวกนะินเด้อซื้อข่าวกินเด้อไปไปคอยไปคอยไปเบรงรถเด้อเด้อโอ้แต่กระบะเบั้บงกว่าเ<ท>ออ จ้าเห็นลาเตกี้น่ะก็บแบบนี่อบอสแ,แล้วเราได้ขึ้นช่วงขึ้นเซปโอนแรกๆคุณบอกม่ตั้งแต่เคยเห็นเซปโอนครั้งแรกเลยแหละแต่อพอเราจะบูดจืแะะอแ,แล้วใช<อ>่น่าจะสองปีกว่าแล้วเนาะเออเบียงก็สองปีกว่าแล้วนี่เหตุใดอเ,เออเราบูจือแต่มาเชียง,งเค็นบาเชียงไทยล่าสุดนี่เมือม่อเมื่อช่วงเขาขึ้นเซปโอนนี่ครั้งล่าสุดนี่อ่า ตอนนี้ฮะก็อยู่ในงานบุญแข่งเรือพี่น้องเลยมา,า,า้ง่อนเรบกวนเพื่อนเนาะแม่นเพราะมันเป็นการทวงเวลามันไ,ไรอีกได้ให้เพื่อนไปอันนั้นใดก็จังว่ากันท่านกองก้อยไปพืนะบบอ่อนะออพี่น้องเลยมาพี่น้องเลยมานี่มาต่อกันอีกเออสกเกล็กสักหน่อยนะพี่น้องเนาะคือคลิปที่บอลลี่ลงไปให้พี่น้องเบิงหันเป็นคลิปมือ แต่งงานบุญพื่อแหละพี่น้องบารีได้ซอยอาคาร์กำเขาน้องเมียงบุน้องที่เพิ่นพิการเนาะน้องเอียงพี่น้องที่เคยที่ตามเบิ้งหน้าช่วยจักดีเยอะออกพี่น้องเลยเนาะอาน้องอายจังละอายังก็เพิ่นมาแต่ทางเหนือพูดได้พี่น้องมาแต่ทางภาคเหนือเนาะอาเพิ่นมาขอข่าวขอน้าขอเงินขอทองไปดำรงชีวิตต่อหันละพี่น้องเยเพิ่นเป็นพิการเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเหมือนบ่าว์เงาก็บ่เคยไปซอยอยู่สันทางบ่าวเชียง เห็นเราเสียงหทยอยู่เมื่อคืนเนือรอบก่อนๆนะครับพี่น้องเนาะโดยอขออภัยพี่น้อยเอาบัดนี้แหละพอดีมีทางยาให้คนหนึ่งพิ่นพิการเพิ่นโทรมาหาบอลีจังแท้มื่อก่อนแหละเพิ่นว่าเพิ่นอยู่เพิ่นขอความช่วยเหลือว่าสันพี่น้องยพิ่นอยู่แขงแขงหัวพันว่าสันเนาะอันนี้เป็นส่งมาให้เบิ่งอันนี้เพิ่นกับพิการคือกัน ซึ่งบริเองระบบมนแล้วบอกมัน,ม,นมันไกลบริไประเทายทยทำให้พี่น้องเบิ่งบโไ,ได้แต่ว่าพนวนะ่าประกาศให้ในไดโบพนว่านะพี่น้องเอประกาศทาง Facebook ไดโบยันมาค่อยอันว่าคืออัน,นะอนที่อันไอเตียงเนาะที่เพิ่นโทรมาขอค้ามวยเหลือแล้วกะ็ที่ผูค้าเราเบื่อยนะไอพี่ช่างบุ๊ แล้วก็มีผู้ช่วยเพิ่อนน,นะนะพีโนโ่น้องเไงน้องเดี๋ยวร์บอลลี่เบิรงก่อนอันนี้ก็เป็นอันอันนี้เนี่ยเราเราพิการนี่เบิร์นมูพี่โน้องเ,เห็นน้ำอยู่บนนะ่เนาะเราพิการพิการแข้งพิการขานี่พี่โนโอ้องเไยมันอย่างมุมมัวโนโเนยจังหน่อยนะมันโบเห็นมนันสะท้อนเนาะต้องเล็งไฟขึ้นเพิ่มมาก็นได้นี่ดิพี่โนโอ้องไงเราเราเรา,เา,เา,เายางไปนั่นนี่เห็นไหม ส่งมาให้เบิงเปิว่าขอความช่วยเหลือแน่สันนี่พี่ลองเห็นดูมันใกล้ๆเนาะอย่างมัวๆเนี่ยจังหน่อยเห็นไหมสะท้อนแสงเนาะนี่ราคาเรารีบๆมันะเราส่งมาให้เบิงตามที่เพิ่นแจ้งมาได้พี่ลองนี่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 โตแล้วนี่นี่เราคานไปนั่นนี่เห็นไหพี่ลองนี่ แค่แคๆนอ้องอาทีเบอรี่ยวเงินให้แหละนี่นี่เราคานไปจังสิ่นส่งคลิปมาให้เบิ้งเพิ่นกระเเวาความเหนือบ่คอยเป็นปันใดเนะาะแล้วก็รายละเอียดก็บ,บช่ชัดเจนปันใดที่เราแจ้งมาฮะน่ะ้ี่เอ,อ้ยนี่เป็นแบบนี้แหละแค่แค่คนพิการทัางขาเนาะเออโดย พิการทั้งขาบัดสองข้างเลยเห็นอย่างกับบได้พี่น้องยอืมแล้วก็เห็นติบเข่าบ่ใครช่วยเหลือตัวเองบไดายเนหะ็นนหพี่น้องเลยอ่าเดี๋ยวข้าจะโทรมาอ่าพี่น้องคนนี้มีสายเข่าหนหนึ่งนะพี่นอนะ้องเนาะอ้าวมีแต่บอลลี่เดี๋ยวทีโทรหาราบึงกรว่าเพิ่น อ,อยู่บ้านใดเมืองใดแขีงใดนะ้าพี่น้องเนาะจะได้ถามรายละเอียดอีกเทืงหนึงเพราะว่าภาษาลาวความลาวบ่ค่อยเป็นซ้ำเนาะตอนนี้ล่ะมันลำบากแนะ่พี่น้องไอ้เอา้าบาลีก็สิพยายามซอยลงซื้อโซเชียลให้นะ้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิโทรหาเราบางก่อนเป็นยอดใดพี่น้องไอ้เราเว้าได้อยู่บ่เนาะก่อนเด้อเมื่อเราก็โทรมาหาบอลี่ในซอยนี้เราว่าหนะอ่ามึงโทรบางกันเราสิฮับอยู่บ่อืม อยู่แข่งหัวพันป้าโทรจากซีเมนจากหลักจากบ้านบอลีไปใช่ไหมนี่หน่อยแข่งหัวพันแข่งหัวพันพวกทั้งเหนือพวกเดี๋ยวโทรกันก่อนมาหาับสำคับจากโดยสบายดีเจ้าโดยโดยโดยอันว่าอันอันนันอยู่อยู่บ้านใดก็บ้านเจ้าฮะนะ บ้านับบลอ้านยังก็แม่บ้านชบหลงบ้านเพื่องฮานะบ้านชบหลงเออบ้านชบหลงบ้านชบหลงเมืองอยังเจ้า,าเมืองเชียงของแข่งหัวพันนั่นดะบ้านชบหลงเมืองเชียงของแขงแข่งหัวพันเออโอ้โดยโดยอันว่าเพิ่นเป็นอะไรก็อันว่าผู้เพิ่นขอคว่มสิเหลือฮานาะอ,อ๋อเป็นคนเพิกการด้วย เฮ็ดบุไลไปบเป็นคนพิการคนพิการอ่าอ่าตอนนี้เฮาเฮาอัดคลิปเด้อเฮาอัดคลิปอยู่เดอ้อให้พี่ให้น้องเบิง่งเจ้าเจ้าเจ้า,จาอันว่าเพิ่นพิการแล้วพ,พ่อแม่แมแเพิ่นบ่มีบ่อดเนี่นยไรอมีพ่อแม่มีแต่ว่าเอ้ยอายมีแต่องหัวฮื่นเม็ดหัวเขาหิ้วหื่นเม็ดแล้วยังแต่คนพิการอยู่นําทัพ่อได้แม่พ่อแม่ฝัดเทาลูกเอ้ย เอออ่าอ่าอ่าอันพ่นออกเคลื่อนออกชานเบิดแล้วยาตีพี่น้องติเออไอยกะฮานละยุให้ทหารยันเบี่ยจันฝุ่นยันผู้พระฝุ่นโดยโดยโดยอันว่าพ่นซื้อน่าได้ผู้พิการน่ะเออชื่อกอยืึอโกย เออดยสบายดีเด้อสบายดีสบายดีอืมใช้เบิ่งดูห่าเบิ่งดูห่าดีี่ดีดีน่ีสบายดีเออเออเออพี่การทั้งไรอ่ะนะเจ้าพี่การทั้งขาบอสรู้ว่าพี่การแบบไรอ่ะนะเป็ันมาเป็นมดนะรวยอัน ข้างเม้าหันหน,นา้ามาพอพึ่งจะมาลูกซะลาก็โค้กไวยหันหน้าบนเน่งไหลน,นะอันเจ้าน่ะเป็นแม่แล้วบ่เจ้านะ่ะเออลูกแม่แม่เป็นแม่เจ้าแล้วละเป็นแม่ผู้พิการนี่บ่ยังแต่พอแม่ฮักยุน่นน่ะเออโดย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 งั้นน่ะแม่พอแม่ก็เท้าแล้วแล้วยูน่นน้ำใจเพิ่น บดมีบดมีไห er pues mm ่มีนาเห็ดบ่อเมรื้อนใดเมลไห่ไห่กบไหรเห็ดบลายอะไรหน่อยนงเห็ดไห่สรีหน่อยนึงแต่มันบุพพกินแมนบ่อบุพพกินเอออ่าอ่่ไปหน่อยวันนี้แหละแม่ยังให้ทำมีผู้ช่วยเรือแม่ยังให้ช่วยเรือเนื้อใเข้าน้าซ้าปสาลีบื่นรื้อนได ยังหักก็ช่วยเหลือเงินนั่นก็รีแล้วอยากได้เงินไว้ซื้ยอยู N ame, <N ame, ่ช่วยกินบ่อะไรเงินมานเหรอช่อยู่ช่วยกินเถอะบางง่อยนี่เหล่าแม่เดินยังเห็นหน้าหน่อยนึงเอออ่าอ่าขาดข้าวขาดน้าแม่นบ่เจ้าน่ะอันเฮือนเจ้าน่ะข้าวน้า่พอกินเนาะปัจจุบันนี่เจ้าก็ไม่คาดด้วยก็ยังกินน้ำลูกอยู่ เจ้าหันได้ออ,อ,อม่แง่ได้มันขาดใช่เอ,อายง่มันเลื่อนเจ็ดเลื่อนแปดเลื่อนนั่นนึ่งเลื่อนสองมหมดละคืขาดหรอกเออย่าองอยู่เลืเลนน่อหนหนึ่งอ่าๆๆๆอืมห้แม่ให้ดันย่างไรหน่อยนึงโดยอันว่าอันนี้กิดเพิ่นรักษาพอได้แล้วบ่ลูกชายเจ้าหัน น้อหลากหลายแล้วน <tinc S 2> uh ้อมันใหญ่แล้วมันบวมอ้วเด้เออีคันไม่ผัวไป้นี่ยช่างอันนี้อันนั้นมือเชาวเรนโกไปหลายแต่วุมมีนางไหลโดยโดยโดยมีเหลานางมีื่องแป้งเช่าหัวเขาเช่ากันน่ะชาวโกเฮไหลโดยมุมมีนาง อ๋อมันบอกมีนนางอัญย,ย,ยู่ไปนันบ่ล่ออัญยไปนันบ่มีอัญยู่ไปนี่แมบบ่บับบ้าดตะกิงไปเลยเนอะแนลูเห็นหนั่นลรออืมอืมปัจจุบันนี่สก็อยู่ในนี่ก็เบิ่งนี่แหละอ่าๆๆอัออนนี้เพิ่นจักป,ปีแล้วคะจักปีแล้วคะเพิ่นฮ่ะไรสามสิบปีนี่แหละลูยสามสิบปีแหละแต่เกิดออกมาแตะเป็น เออเออใช้เบิ้งกระคักด้วยห่าเมย์มีกล้องหลังบ่เบิ้งด้วยกล้องหลังเป็ดไายไรบอเป็ดบุ๊คไหลกล้องหลังเบิ้งเบิ้งดาเบิ้งกระคักด้วยาเห็นแต่นั่นเพิ่นเออหันดเบิ้งเบิ้งแข้งเบิ้งขาเพิ่นด้ห่าเบิงขาลูกกัเบิ้งไม่รู้นี่อ่าาไปนอไปอีกเบิงดูหาเบิงเพิ่นไปนั่นได้ไ <ม>อืมโดนปันหหนุ่มอ่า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 เนี่ยเหงาเบื้องมโนโดยเบื้องยังเบาไหลอันนี้เบาก็บเบาไหลเนี่ยเบาบุเก็ตเนี่ยเป็นปนนากกึเกเลยบ่น่าบุแจงน้ารวยว้าบาุแจงเออคันมาคันยูเฮาลึงเฉพาะหูยูความมันน่ะแต่ว่ามันเดอือ พื้นพังหลืบูพังนะเอออ่าอ่าชีเป็นแบบนั้นไปตลอดเลยอันนี้เนาะพังว่าหนี่เนาะลอดเลยเจ้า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 จะเห็นยังเลิกแกไขช่วยแม่เลยเอออ่าอ่าอ่าและแมนน่ีนต้องการเข่าต้องการน้ำบ่อนอยู่ในกินและเนาะ จะปัจจุบันขนาดมาลาอะไรกูหลักบุกไก่สกุลเยอาใส่ลูกินน่ะโนโน่ไข่ไก่<อ>แต่เออช่วยเงนนรเมฆคนนี้แล้วก็พอใจแล้วอ่าอ่าอ่าจะได้เงินไว้ซื้ออยู่ซื้อกินบอกช่วยอ,อยู่ซื้อกินได้ก็ซื้อเครื่องนุ่งห้งองบิง้งเรืลาวเลยอืมอืออือผัวเจ้าผัวเจ้าก็เท่าแล้วบ่่เพินไปเพิ่นไปใช้เดี๋ยวนี้ เช่นนี้แฟนไอปุ่นไปเบิ้งตังัวเออเจ้าเจ้าใช้เหลียงน้ำหนงไรมือเบิ้งตัวงัวเจ้าเฮือนชานกับเฮือนใหม่บ่ไะเพื่อน้าัญเฮือนใหม่นี่น่ะลูกก็เห็นนะบ่เพื่อนใหม่เลยเพื่อนเพื่อนจะฟูใช่ไหมแต่ว่าไม่เอันเลิฟบุกเออ อ่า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 เจ้าเจ้ามีแล้วหน่อมเลยมาทำมีจะก็เป็นเห็ดแล้วก็เป็นไทยลแล้วนี้ในจิการจิลันดอกอ่าอ่าอ่าหมดพิษหน่ะโดยโดยโดยมาแล้วนันเจ้าอันอันนี้ใน,นเด้อจะส่งเบอร์ชื่ออยู่ว่าเบอร์เจ้านะ่ะชื่อเบ,บอร์เบอร์เบอร์ว่านได้ เบอร์โทรศัพท์น้องชุ่งๆดยบ่าอแมนเบอร์โทรฮน่ะเพื่อมีผู้อยากโทรอยากช่วยเหลือเจ้าจื่ออยู่บ่เบอร์นั่นมันน่าลูกมันเอาเออแล้วแล้วให้แล้วให้ภัยส่งไหมห้าก็ได้เด้อบ่เป็นหยังบัดแล้วก่อนก็ได้ให้คนเฮ็ดเป็นก็ได้เอ้าก็ลูกชายนี่ล่ะเฮ็ดน่ะอ่า À, à. Mê mê. Đồi, <coughs> đôi. Chơi say số 99 hoặc số 99. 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 เจออยู่บ่แม่จดอกนันึงได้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 ไดเอเอกดเป็นบ่เจ้าก็ได้มีละมีด,ดมันว่ความวบ่ความเป็นปันไดพี่น้องเ้ยดอกจันแม่ดอกจัน,จนหนึ่งหนึ่งศูนย์ โซนแล้วก็สี่เหลี่ยมโอนสี่เหลี่ยมแม่แค่นั้นแหละแล้วล้วก็โท่ออกแล้วก็โท่ออกมันเห็นน่าหลอกเบอร์เจ้าน่ะหนึ่ง่นมนดอกจันหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกแล้วก็เห็นเบอร์เจ้ารถดอกสีเรียมเออหนึ่งหนึ่งศูนย์โดยโดยโดยโอ้โหเห็นเรื่งเลยอือ men Ờ sao hết con đâu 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 Lại À nhìn เห็นอยู่บ่ men men ลองเบิงลองเบงิงได้อยู่พอมันก็นดูในหันแหลมันเห็นรถด,ดอกอือออดออโอเคเด้ยไปเลื่ได้จังส่งไม่เฮาก็ได้เด้อไปเรืยเด้อปะโอเคพี่น้องเอ้อ่า เดี๋ยวบาร์รีก็เป็นเครียดพิการนี่พนนนเออพิ่นอนคือมันว้าหลายไงแหละโศยเรือยังบ่ได้ขาดเข่าขาดหน้าพี่น้องไอ้คืออยู่ทั้งเหนืออยู่แขงหัวพันเนาะอยู่เมืองไปทางไหนลืมแล้วบาร์รี่ก็ได้ย้อนไปเบิ่งอ่าเมื่อไงยังก็เมืองมึงมองของของไอยังนี่แหละฮะอ่ามันบ้านมันอยากบ่ย่างไรจังหน่อยพี่นออนะ้องไอ้เนาะมิเตว่าผู้ใดยอยู่อ่บ้านใกล้เฮือนเคียงหรือว่าอยู่ ใกล้ๆแค่นั้นเพื่อได้ผ่านไปก็เอาเขานั่นไปฝากแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ยอา่าเราบอกว่าขอน้ำหละเนาะขออา่ามาบ่ได้ก็ขอให้อัดคลิปประกาศช่วยเนี่ยว่าสั่นนะนะน้าพี่น้องเอานาะบอลีก็ได้แต่เป็นหางเสียงให้เนาะแล้วแต่ผู้ใดทีช่ช่วยหรือว่ามีทุนละทรัพย์ก็แล้วแต่บุญวาสนาไาัมันพ่อแบบนี้ซะพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ได้ผู้บ่พี่น้องเอ้ยเอ้าสำหรับคลิปนี้บอลีเองฝากพี่ฝากน้อง ฝากคุณยายจบุญบ่สุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นกําลังใจให้เราเนี่ยนาะพี่น้องเนาะเราโทรมาตั้งแต่เมื่อก่อนพลัะมณีกับบริมิวการได้ทําคลิปประกาศช่วยเราเป็นอีกทางเสียงนึงเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้ข่าวได้น้ำกินเพื่อได้เครื่องครองใช้เนาะพี่น้องเนาะเริ่มหนาหนา,หนาวได้เดี๋ยวนี้ก็ได้ไลายพี่น้องไอ้ทั้งเหนือเขาพี่น้องชาวลาวทั้งเหนือไลายยากจนเนี่ยกับพังเบึง ไอทีมงานเฮาอีกบบกี่มืดเจ้าว่าจะได้ทั่วขึ้นเหนือกับพระจักษ์เนาะพี่น้องพี่น้องเนาะว่หลังบุญชงเฮือเรียบร้อยแล้วพ,พี่น้องเลยไปสำหรับคลิปนี้บ่ได้เองละพี่น้องไปก่อนให้อยู่ดีมีเฮงจเจริญในศีลในธรรมเบอร์สุขุขคนนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อนะพี่น้องเด้อสบายดี